ทีนี้พาไปเล่เทเทศบาลเมืองคลองแหกันบางค่ะ เขาได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงแหล่งน้ำนะคะถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายสันติเหมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหก็ได้นำนำรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลผู้นำชุมชนสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลาและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะได้รวมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเทบริเวณหนองหานชุมชนทาไซหนึ่งตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลิกฟื้นธรรมชาติทำให้แหล่งน้ำเป็นแหล่งอาหารของชุมชนเป็นแหล่งต้นทุนทางอาหารค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองคลองแหนะครับก็บอกว่าเทศบาลเมืองคลองแหได้ดำเนินกิจกรรมดังกล่าวมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สี่แล้วได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลาจำนวน
อืม
สามหมื่น ตัวด้วยกันนะครับตั้งเป้าปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดในแหล่งน้ำต่างๆของตำบลคลองแห
ค่ะ
รวม หนึ่งแสน ตัวส่วนเดือนมิถุนายนจะไปปล่อยในแหล่งน้ำบริเวณหนองหานชุมชนบ้านทุ่งน้ำ ทั้งนี้นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกทั้งเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองแหล่งต้นทุนทางอาหารและก็การประกอบอาชีพของคนในชุมชนด้วยนะครับ
อืม